สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิดปุ่นปัน Flower Pot and Gardening นะคะสำหรับคลิปนี้ปนิดมีกระถางขาดมาฝากเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นี่เลยนะคะจะเป็นลวดใครจะใช้เป็นลวดธรรมดาก็ได้นะคะแต่ว่าปนิดใช้ เป็นรูลวดประดิษฐ์แบบนี้นะคะเดี๋ยวตามไปดูว่าใช้ทำอะไรนะคะแล้วก็ผ้าผืน แบบนี้นะคะมันคล้ายๆผ้าอ้อมแต่ว่ามันใหญ่กว่าผ้าอ้อมหรือใช้ขนาดที่เราต้องการก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับแบบพิมพ์ของเรานั่นเองนะคะพับ แบบไหนก็ได้แล้วก็ตัดไอ้นี่นะคะ พับสี่เหลี่ยม แล้วก็ตัดรูระบายน้ำแค่นั้นเองเดี๋ยวตามมาดูอีกอันหนึ่งสำคัญมาก ที่จะขาดไม่ได้ก็คือกล่องแบบนี้นะคะกล่องธรรมดาธรรมดานี่แหละนะคะจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้เลยนะคะตามใจชอบตามมาดู เมื่อผสมปูนกับน้ำได้ที่เรียบร้อยแล้วใส่ผ้าที่เตรียมลงไปในชามปูนนะคะ ใส่ลงไปขยำนะคะ เนี่ยค่ะมันขาวๆอยู่แบบนี้ต้อง ขยำให้มันเข้ากันให้มันเป็นสีปูนนะคะ กล่องกระดาษหุ้มด้วยถุงพลาสติกให้ ผ้าผืนหนึ่งเลยนะคะ กระถางขาดใบนี้ ด้าน หน้าของกระถาง จะสั้นกว่านะคะ จะสั้นกว่า ใช้ เมื่อเรานำผ้าขึ้นวางบนกล่องแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ส่วนด้านปลายของมันนั้น ก็จัด ให้สวยงามนะคะ ตามใจชอบได้เลยนะคะ บางทีก็ทิ้งให้มันเป็นตามธรรมชาติของผ้าก็ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะคะ เนี่ยสวยนะคะ ไอ้ที่ปูน ที่เรา ไม่ได้ขยำให้มัน ละเอียด ก็ลูบมัน ลงไปมันก็จะเข้ากับเนื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะจัดมุม เนี้ยค่ะ สวยมาก อันนี้เป็นด้านหลังนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ สังเกตดูนะคะด้านหน้าจะสั้นกว่าด้านหลัง เพราะว่าเอาไว้โชว์นะคะสำหรับด้านหน้าเนี้ย ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ปูนที่เหลือ เคลือบเลยนะคะ ใช้ปูนที่เหลือเคลือบเลยเพื่อความแข็งแรงได้เลยนะคะ เคลือบไปด้านนอกให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราก็ผึ่งแดดให้แห้งเลยนะคะให้ผึ่งแดดหรือผึ่งลมก็ได้แต่อย่าให้เป็นแสงแดดจัดนะคะเพราะว่าจะทำให้กระถางกรอบ สำหรับ กระถางถาดใบนี้ก็ แห้งพอที่จะเคลือบด้านในได้แล้วนะคะมาดูขั้นตอนต่อไปก็เอา กล่องกระดาษ ที่ใส่เข้าไปข้างในออกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้เป็นด้าน หลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคลือบด้านในกันก่อน เพราะว่าตอนนี้จะต้องใช้โฟมหรือวัสดุที่แข็งแรงหน่อยรองด้านล่างกระถางแล้วนะคะ เพราะว่า กระถางใบนี้ จะต้องทำการใส่ลวดเข้าไปด้านในนะคะ ทีนี้จะใช้ลวดแบบนี้นะคะ มันจะมีความยืดหยุ่น แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวขนๆเนี่ยเป็นตัวจับปูนไปในตัวด้วยนะคะ ก็จะใส่ลวดลงไปเลยนะคะ จะแบบไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรมากมายเพียงแต่ต้องการที่จะให้มันยึดแค่นั้นเองนะคะ ให้ลวดยึดปูนนะคะ ใส่ด้านข้างด้วยนะ ตรงมุม เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่เป็นปูนผสมเสร็จนะคะ ผสมกับน้ำอย่าให้เหลวเกินไปนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเท พื้นด้านในแล้วนะคะ ผสมให้เข้ากับน้ำ ผสมปูนเสร็จแล้วก็เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้แปรง กดนะคะ ปูนไม่พอเดี๋ยวต้องผสมใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้แปรงกดไปนะคะ รอบแรกนี้ปูนไม่พอก็ต้องผสมใหม่ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ผสมปูนนะคะผสมปูนอีกเหมือนเดิมไม่เหลวมากนะคะเพราะว่าเราจะเคลือบให้มันแข็งแรงแล้วนะคะ ทำการเคลือบด้านในนะคะ เอาปูนจากก้นกระถางขึ้นมาได้เลยนะคะ ต้องให้แข็งแรงนะคะแต่ถ้าหากว่า จะให้ดี ใช้เป็นผ้าขนหนูจะดีกว่านะคะเพราะว่าถ้ามือใหม่ ใช้เป็นผ้าฝ้ายมันจะบางแล้วมันก็จะ ทำให้ เสียหายได้แต่ก็เสียหายก็สามารถที่จะซ่อมได้ตลอดนะคะถ้า ชำนาญแล้วนะคะถ้ายังไม่ชำนาญก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ ก็เอาจากก้นกระถางขึ้นมาเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเราเทเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยเทใหม่ก็ได้ มันสะดวกสำหรับมือใหม่นะคะ
อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ จะทำให้มันสูงกว่าด้านหน้า เนี่ยค่ะจะเพ้นด้วยสีสเปรย์นะคะ Beautiful. <laughs> Look at that. Beautiful. เป็นยังไงคะเพื่อนๆคะกระถางถาดใบนี้นะคะ ใช้สีสเปรย์สีเงิน เดี๋ยวมาดูตอนปลูกต้นไม้ลงแล้วนะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้แต่งกระถางใบนี้นะคะ นี่เป็นเม็ด สีแดงๆ ที่ซื้อมาจากห้างนะคะ เดี๋ยวจะเอามาแต่งนะคะ แล้วก็ นี่ก็เป็น และอันนี้ก็ เป็นพายโคนนะคะ เขาเรียกว่าพายโคน แต่ก็มันก็เป็นลูกสนธรรมดานี่เองแหละนะคะ แล้วป้านิดก็เอามาพ่นสีเขียว สีทอง สีเงิน เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะป้านิดจะเอาต้นนี้นะคะจะเอา ต้นไม้ประดับอันนี้แล้วก็อันนี้นะคะที่ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนกระถางเพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วนะคะมันเข้าหน้าหนาวแล้วก็จะต้องเอาเขา ไปที่ใหม่แล้วก็พอดีจะย้ายลงไปที่กระถาง คริสต์มาสพอดีเลยนะคะ ก็จะเอาต้นนี้แหละนะคะไปใส่เป็นต้นไม้สดนะคะ แล้วก็จะมีต้นสน ต้นคริสต์มาสนะคะต้นคริสต์มาส โอ้รากเยอะนะคะ ก็จะเอาออกยากนิดนึง โอ้ รากเยอะมากนะคะ กอใหญ่เลย โอ้รากขาดด้วย เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า Dusty Mill นะคะ เราก็จะเอาอันนี้นะคะอันนี้เป็นสีดำ อันนี้เป็นสีดำนะคะ ออกดอกแล้วดอกก็ร่วงแล้วนะคะเพราะว่า มันหน้าหนาวแล้วนะคะ โอ้รากเยอะมากนะคะ เอาออกยากอยู่นะ เพราะว่ารากเขาเยอะนะคะ โอ้ ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็น ต้นไม้สดที่จะลงในกระถาง คริสต์มาสนะคะ ได้แล้วนะคะ ตามไปดูกันเลย ได้ดินมาแล้วนะคะเดี๋ยวป้านิดจะใส่ดินลงไปนะคะใส่ดินลงไปก่อนแล้วค่อยตกแต่งนะคะ ดินอันนี้เป็นดินเก่านะคะเป็นดินเก่า แล้วกระถางใบนี้ป้านิดก็จะตั้งโชว์หน้าบ้านได้เลยนะคะ เทลงไปเลย เนี่ยค่ะใส่ให้เต็ม ก็พอดีเลยนะคะเต็มพอดีเลย จะได้กระถางที่ สวยๆตั้งโชว์หน้าบ้านช่วงคริสต์มาสนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้น ป้านิดก็มีไอ้เจ้าตัวนี้กระถางใบเล็กที่ทำเมื่อก่อนนั้นนะคะ ทำไว้เมื่อก่อน แล้วก็จะใส่ไอ้เจ้าสีแดงๆเนี่ยเม็ดสีแดงๆเนี่ยเข้าไปในกระถางนี้เลยนะคะ ตั้งมุมไหนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะโชว์กระถางได้เลยนะคะ ก็ใส่ดินเข้าไปนิดนึงนี่ แล้วก็ จริงๆแล้วป้านิดอยากใส่มอสนะคะแต่ว่ามันไม่มีนะคะ ใส่มอสลงไปตรงโคนตรงนี้นะคะ อุ้ยได้แล้วนะคะเนี่ย แค่นี้นะคะก็ได้ไปแล้ว หนึ่งกระถางนะคะเป็นกระถาง สำหรับ ตกแต่งนะคะเป็นกระถาง ให้มันมีสีสันนะคะ ได้ไปแล้วหนึ่งนะคะเห็นไหมคะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งชิ้นนะหนึ่งต้น จากนั้น ป้านิดก็จะใส่กระถางอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นกระถางใบนี้นะ ก็จะแต่งลงไปตรงนี้นะคะเอามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ ก็จะทำเป็นหลุมแล้วก็ใส่กระถางลงไปเลยนะคะ ใส่กระถางลงไปเลย เดี๋ยวจะต้องเอาดินมาใส่ในกระถางนี้นะคะ ได้ดินมาแล้วนะคะก็เอาดินใส่เข้าไปนะคะ เต็มกระถางพอดี เนี่ยค่ะ เดี๋ยว มันน่าจะต้องปลูกต้นไม้ตรงนี้นะคะ ต้นไม้ตรงนี้ เดี๋ยวจะต้องปลูกต้นไม้ตรงนี้ต้องขยับกระถางแล้วนะคะ ป้านิดจะเอา Dusty Miller ใส่ตรงมุมนี้ก่อนนะคะเผื่อว่ายังไง เพราะว่ามันต้นใหญ่มากนะคะมันต้นใหญ่ต้นสูงด้วย ก็จะต้องเอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้ตรงมุมก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ไอ้เจ้าสีดำลงไปนะคะแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะคะตอนนี้ เนี่ยค่ะก็ให้มันเป็นชั้นไปนะคะ อันนี้ต้นไม้จริงนะคะต้นไม้จริง ใส่ลงไปนะคะ มันก็จะ หนาแน่นพอสมควรนะคะ ต้นสีดำนี่มันตายยากนะคะมันก็จะแตกรากขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วมันกลับมาทุกปีนะคะ เนี่ยค่ะสีดำอันนี้เป็นDusty Mirror ที่ว่างของกระถางใบนี้ไม่น่าจะพอนะอ้อได้นะคะ กระถางใบนี้สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ใส่ลงไปตรงนี้เป็นการโชว์กระถางใบนี้ด้วยแล้วก็ เป็นการปิด ไอ้เจ้าทางนี้นะคะปิด โคน ใส่ลงไปแบบนี้ก็เข้าท่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กระถาง เป็น ไมัประดับ แล้วก็เป็นไม้ ประดิษฐ์ด้วยนะคะใส่ทั้งสองอย่างเข้าไปเลย แล้วก็จะใส่นี้เข้าไปตรง กระถางตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะอัศจรรย์อยู่นิดนึงคือ เวลาที่ เราใส่ น้ำเวลาที่เรารดน้ำ ตอนกลางคืนมันจะหุบนะคะแล้วตอนกลางวันนี่มันก็จะ บานออกแบบนี้นะคะแต่ถ้าโดนน้ำ เขาจะสวยนะคะ กลางวันก็จะบานแบบนี้บานปกติแบบนี้นะคะแต่ถ้ากลางคืนเขาก็จะหุบเข้านะคะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะตัวนี้ใส่เป็นธรรมชาติไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกสนเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าสวยไหมคะ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าเนาะนี่ค่ะ ได้ไปแล้วนะคะส่วนตรงนี้เดี๋ยวป้านิดก็จะ เอาอีกกระถางหนึ่งมาลงตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะกระถางคริสต์มาสสำหรับ เทศกาลคริสต์มาสปีนี้ของป้านิดนะคะสามารถตั้งโชว์ที่ หน้าบ้านได้เลยนะคะหรือที่การาจของคุณลุงได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลูกสนนะคะ ส่วนเม็ดสีแดงนี่เป็นดูเหมือนว่าจะเป็นเม็ดโฟมที่เขาย้อมสีนะคะ ก็ไปซื้อมาจากร้าน ช่อละ 30 บาท อันนี้ก็เป็นลูกสนนะคะ ต้นเขียวๆนี่เป็น ต้นคริสต์มาสจริงๆนะคะป้านิดปลูกเอาไว้นานแล้วนะคะ เป็นปีแล้ว ดัสตี้มิลเลอร์ก็ดูเหมือนว่าจะทนมากนะคะ ตั้งแต่ต้นสปริงจนถึง fall แล้วนะคะ ถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แล้วก็เจ้าสีดำ ก็สวยงามตลอดกาลนะคะ